สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้คนเกษตรมือใหม่ครับผม บ่ายนี้ เราก็จะมาดูทุเรียน นี่ครับ ซึ่งตอนนี้ก็เวลาก็บ่ายสามโมงนะครับบ่ายสามโมงห้านาที คลิปนี้เราจะมาดูในเรื่องของทุเรียนนะครับที่มีรากพูพอนนะครับเพื่อนๆก็อยู่ในทุเรียนที่สามต้นนี้อยู่นะครับก็เป็นทุเรียนโคกสามต้นที่ผมทำคลิปไปคลิปก่อนนะครับเกี่ยวกับการทำทรงพุ่มนะครับทำทำทรงพุ่มให้เขานะครับ วันนี้ก็จะมาดูทุเรียนต้นนี้ต้นใกล้ๆเนี่ยนะครับ เพราะว่าเขามีรากพูพอนให้เห็นนะครับ ปกติแล้วผมจะไม่เจอนะครับต้นอื่นๆที่โตๆนะผมไม่เจอนะครับผมเพิ่งมาเจอเจอนะครับต้นนี้ต้นแรกนะครับเพิ่งมาเจอเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับผมลองสังเกตดู ไปดูกันนะครับรากพูพอนของทุเรียนนะครับ ทุเรียนที่มีอายุตอนนี้ต้นนี้นะครับอายุสิบเก้าเดือนนะครับเพื่อนๆนี่นะ เป็นการปลูกสามต้น ตามคลิปก่อนที่ผมทำไปนะครับนี่ต้นเล็กนะครับนี่อันต้นใหญ่เนี่ย ต้นนี้นะครับสิบเก้าเดือนแต่โตไวนะครับเพื่อนโตไวมากนะครับนี่ นะครับ มันจะสูงนะครับสูงอ่าเนี่ยมันจะเท่ากับต้นนั้นนะครับแต่ต้นนั้นตัดยอดไปสองรอบนะครับอ่าต้นนี้โตนะครับโตเร็วมาก อ่ามาดูนะครับดูรากพูพอนเขาจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเจอนะครับเพราะว่าอ่าผมปลูกมาเนี่ยผมยังไม่เจอนะครับ นี่ อ่าคลิปก่อนที่ผมทำไปนะครับ คลิปก่อนๆที่ว่าอ่าทุเรียนมันจะมีรากพิเศษนะครับ อ่าซึ่งรากพิเศษเนี่ยมันจะ มันจะโตไวนะครับเพื่อนๆอ่ามันก็อาจจะเป็นจริงนะครับนี่โตเร็วมากนะครับเพื่อนนี่นะ จากที่มาปลูกนะต้นเล็กๆนะครับประมาณนี้นะครับอ่าเนี่ย ประมาณนี้นะครับ อ่าสิบเก้าเดือนนะครับโตไวมากนะครับนี่ นี่ครับเพื่อนๆอ่าทุเรียนต้นนี้มันจะมีอ่าที่แรกทีแรกนะครับผมจะเห็นแค่รากนี้รากอ่านะครับมันจะมีรากแก้วนะครับที่แยกออกจากอ่าลำต้นเขาเนี่ยที่ที่รากอ่า ต่อลงไปที่ว่าที่เราชอบเรียกกันว่ารากแก้วที่เราตัดรากขดนั่นนะครับที่เราตัดรากขดกันนะครับ มันจะหยั่งลงไป แต่มันจะมีรากนี้นะครับมันจะแยกออกมาอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือก็คือว่ามันจะเป็นลักษณะเหมือนตัว วี นะครับตัว วี หัวคว่ำนะครับลงไปนะครับตัวนี้จะแยกลงมาเนี่ยเนี่ยมันเป็นมันเป็นรากหนึ่งนะครับแต่มันหยั่งลงไปนะครับมันไม่ออกด้านข้างนะครับ ส่วนรากแก้วที่ต่อจากต้นเนี่ยมันจะ ลงไปรากหนึ่งตัวนี้มันจะเป็นตัว วี แล้วตัวนี้มันจะมาอีกเนี่ยครับนี่รากพูพอนนะครับเพื่อนนี่ รากพูพอนเนี่ยมันก็เหมือนกับราก เหมือนกับต้นโพนะครับต้นโพที่เราเห็นนะครับมันจะมีเป็นเป็นภูเป็นภูรอบๆต้นนั่นนะครับเขาเรียกว่ารากพูพอนนะครับ รากพูพอนเนี่ยก็คือว่า ถ้าเป็นภาษาที่ว่าวิชาการหน่อยนึงก็อาจจะเรียกได้ว่า เป็นรากที่ผิดปกตินะครับ มันจะออกด้านข้างมันจะเหมือนรากแขนงนะครับที่แตกออกจากลำต้นเนี่ยนะครับ มันจะแตกออกมานะครับแต่มันจะเป็นภูนะครับเป็นภู เพื่อยึดลำต้นนะครับเพื่อนเพื่อยึดลำต้นของต้นไม้นะครับ ทุเรียนต้นนี้ผมก็มาเจอนะครับตอนนี้ ผมถอนหญ้าให้ไปเมื่อสัปดาห์ก่อนผมเอ้า รากพูพรมัน มันโต ปกติต้นอื่นไม่เคยเจอนะครับนี่ มันก็เลย ผมคิดว่ามันโตไวนะครับโตไวเพราะว่ามันมีรากมันมีรากสามสามรากเนี่ยเนี่ย ตัวนี้มันหยั่งลงตัวนี้มันออกข้าง ตัวนี้ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นรากพูพรเหมือนกันนะครับแต่มันจะลงล่างนะครับเพื่อนๆแต่ตัวนี้มันจะออกด้านข้างนะครับ ตัวนี้มันจะลงลึกตัวนี้มันจะ อ่าตัวนี้ตัวนี้มันจะลงในแนวดิ่ง อ่าตัวนี้มันจะออกมาด้านข้างนะครับแผ่เนี่ยแผ่ออกมานะครับเพื่อนๆ โตนะครับโตไวมากนะครับนี่ ผมเห็นสัปดาห์ก่อนๆมันก็ยังอ่าไม่ขนาดนี้นะครับตอนนี้มันโตเนี่ยมันเบียดต้นในหญ้าเนี่ยครับเพื่อนๆนี่นะนี่นะ นี่นะครับเพื่อนๆวันนี้ <laughs> พาเพื่อนมาดูรากพูพรนะครับของทุเรียน อ่าไม่รู้มันจะมีขึ้นอีกหรือเปล่านะครับนี่ อ่าเพิ่งเห็นรากเดียวนะครับรากด้านข้างแต่รากตัวนี้ก็หยั่งลงไปนะครับ ทุเรียนโตไวนะครับเพื่อนๆถ้ามีรากแบบนี้นะครับ สังเกตทุเรียนของเพื่อนๆนะครับถ้ามีนะครับ ปลูกไปเมื่ออ่า อันนี้สิบเก้าเดือนเนี่ยยัง <laughs> เพิ่งเห็นนะครับแต่ต้นอื่นๆเนี่ยจะสองปีนะครับไม่ไม่เจอนะครับไม่มีไม่มีนะครับ มีต้นนี้ต้นเดียวที่ผมเห็นนะครับ วันนี้ก็มาติดตามดูกันนะครับตรงนี้นะครับมาดูรากพูพรของต้นไม้นะครับ ของทุเรียนนะครับผมก็เพิ่งเจอก็เลย มาทำคลิปให้เพื่อนดูนะครับนี่นะครับ ทุเรียนต้นนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ เกี่ยวกับรากพูพรนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ